สอง เมษายนที่ผ่านมาค่ะ มาดามหยกนะคะ หรือว่าคุณกชพรเวโรจน์นั่นเองนะคะ เป็นหัวหน้าพรรคก้าวอิสระค่ะ ได้เปิดตัวผู้สมัครนายกเทศมนตรีเมืองเชียงใหม่นั่นก็คือคุณการวิทย์นะคะ วงทองขออภัยนะคะ หรือว่าอาจารย์ด้วงนั่นเองนะคะ ที่คว้าเบอร์สี่ลงสนามเลือกตั้งค่ะ พร้อมการันตีนะคะว่าทีมงานชุดนี้เนี่ยคือแบบปังไม่ไหวจริงๆนะคะ ด้วยเรื่องของประสบการณ์แล้วก็ไอเดียใหม่ๆนะคะ เพื่อที่จะช่วยคนเชียงใหม่โดยเฉพาะค่ะงานนี้นะคะ มาดามหยกเขาบอกว่าอยากเห็นเชียงใหม่ค่ะ เปลี่ยนแปลงก็คืออยากให้คนรุ่นใหม่เนี่ยเปิดใจให้กับทางเลือกใหม่นะคะ มีแนวคิดนะคะที่ถือว่าเป็นสีสันที่ดีมากๆนะคะ กับแนวคิดที่ว่าสีรุ้งสามประสานค่ะ รวมพลังคนทุกเจนเลยนะคะ วัยรุ่นสร้างสรรค์วัยทำงานมืออาชีพ แล้วก็วัยทองมากประสบการณ์มาร่วมกันขับเคลื่อนเมืองนั่นเองนะคะ ไอเดียนี้ดีมาก แล้วก็นโยบายค่ะเขามีสี่นโยบายด้วยกันนะคะ นโยบายแรกก็คือเปิดพื้นที่ให้คนเชียงใหม่มีส่วนร่วมนะคะ พร้อมบริหารด้วยธรรมาภิบาลค่ะ ส่วนนโยบายที่สองคือเน้นในเรื่องของการพัฒนาโครงสร้างเมืองนะคะ คุมเข้มมาตรการสิ่งปลูกสร้างรับมือภัยพิบัติ โอ้โห อันนี้เข้ากับสถานการณ์ตอนนี้มากนะคะ นโยบายที่สามคือกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวแล้วก็เกษตรกรรมนั่นเองนะคะ ส่วนนโยบายที่สี่ก็คือยกระดับสาธารณสุขแล้วก็คุณภาพชีวิตของคนในเมืองนะคะ โดยตั้งใจว่าจะเปลี่ยนเชียงใหม่ให้ยั่งยืนเลือกเบอร์สี่พรรคก้าวอิสระนั่นเองนะคะ มาดามหยกเขาทิ้งท้ายแบบมั่นใจมากๆ
อืม
ชอบนะสีนโยบายดีค่ะ ครอบคลุมด้วยนะคะ
อืม
อันนี้ work มากอะ